ฝรั่ง จะ เทเราหรืออยู่ดีๆก็หายไปเลยเนี่ยให้เงินเราใช้หรืออะไรเงี้ยแต่บางครั้งเขาอาจจะมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างมีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันเนาะมัน
Hallo, hallo, hallo.
สวัสดีค่ะ
Hallo.
ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบท เยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะหน้าร้อนซัมเมอร์นะเราไม่ได้ไปเที่ยวไกลที่ไหนค่ะเราก็มาเที่ยวกับลูกเล่นกับลูกเป็นเพื่อนลูก อยู่ตรงมุม บ้านมุมตรงนี้นะคะก็เล่นน้ำกับลูกสองคนนะวันนี้เรามีหัวข้อนะคะ เหตุผลที่ ฝรั่ง จะ เทเราหรืออยู่ดีๆก็หายไปเลยเนี่ยมีเหตุผลอะไรบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไม่พูดยาวนะเราจะสรุปเอาข้อที่สำคัญสำคัญเนาะ เราจะได้รู้เวลาเราคุยกับ แฟนฝรั่งอยู่ดีๆแล้วเฮ้ยมันทำไมหายไปเลยนะเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของ เงิน เรื่องเงินเงินทองทองนะอย่างที่บางคนเนี่ย
Balloon da.
เขาก็จะบอกว่าผู้หญิงไทยนี่หน้าเงินพูดแล้วก็ วุ่นวายแต่เรื่องเงินอยาก จะขอเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่โอเคเนาะเขาอาจจะแรกๆเขาอาจจะ เรียกว่าชอบเรานะพอสักพักหนึ่งมันมีแต่เรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่อง เขาจะต้องมารับผิดชอบทุกอย่างรับผิดชอบตัวผู้หญิงรับผิดชอบครอบครัว โอนเงินให้พ่อโอนคือถ้าเรามันเรื่องเงินเยอะเกินไปเนี่ยเขาก็อาจจะ อยู่ดีๆก็เทเราไปเลยนะเราก็อาจจะหาเขาไม่เจอหายไปในสายลมและแสงแดดนะเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ ความคู่ควรกันนั่นเองนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เรื่องของ การเรียกว่าเป็นเพื่อนนอนหรือเป็น girlfriend อย่างเงี้ยนะเป็นแค่เพื่อนกันนะ ตรงนู้นค่ะขออนุญาตตรงนู้นนี่เสียงดังกระหึ่มกัน บางครั้งเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะนะเขาก็คิดว่าเราเป็นเพื่อนเขาเหมือนเราบินมาหาเขาแต่บางทีเราเนี่ย อาจจะลาออกจากงานก็คือมีความหวังอะไรเงี้ยแต่เขาเรื่องการที่ผู้หญิงมานอนกับเขาหรือเป็นเรื่องที่ไปคบกันมีสัมพันธ์ลึกซึ้งเนี่ยเขาก็ ไม่ได้ว่ามัดใจก็ได้นะ
โอ้ฮัลโหล
หนูแม่ก็จะไม่ได้ยินเสียงแม่จะได้ทำคลิปใหม่ไหมเนี่ย เงียบๆก่อนค่ะ นะคะเขาก็จะไม่รู้สึกผิดอะไรนะคะเพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นเพื่อนกันมันเป็นความพอใจทั้งสองฝ่ายอันนี้ก็ระวังด้วยนะไม่ใช่แบบ ไปเสียตัวแล้วก็เขารักนู่นนี่นะสักพักนึงเขาก็หายไปเลยนะเขาก็จะไม่รับผิดชอบเรานะอันนี้ต้องระวังด้วยมันเป็นการเป็นแค่เพื่อนนอนคู่นอนกันเฉยๆนะอันนี้นะ คะแล้วข้อต่อไปก็คือความ แตกต่างก็คือสไตล์ การใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน เขาอาจจะแบบรวยจริงแบบ perfect ทุกสิ่งอย่างเนาะพอเรานี่ก็มาปุ๊บจะมาเป็นแค่แม่บ้านหรือความสามารถก็ เรียกว่าความใฝ่ฝันจะมาเป็นแม่บ้าน เหมือนจุดมุ่งหมายเราอยากจะมาเป็นแค่แม่บ้าน แล้วก็มาดูแลเขาแล้วก็เขาให้เงินเราใช้หรืออะไรเงี้ยแต่บางครั้งเขาอาจจะมีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างมีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันเนาะมันก็จะไปกันไม่รอดนะเขาก็อาจจะอยู่ดีๆเขาก็จะอาจจะหนีไปเลยนะคะ แล้วก็เรื่องที่4เรื่องภาษานั่นเองอันนี้ก็สำคัญมากๆมาตอนแรกก็เรียกว่าปีที่สำคัญก็คือ1ปีแรกถ้าเขาทนได้เนี่ย เราก็จะเรียกว่าได้ไปต่อนะแต่ว่าเรื่องภาษานี่สำคัญมากๆเลยเราต้องเรียนภาษาอังกฤษ คือภาษากลางนะใครจะมาอยู่ในประเทศเยอรมันคือเขาใช้ภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเราก็ปลอดภัยนะแต่จะบอกให้ว่าเราก็อังกฤษก็ไม่รู้หรอก เยอรมันก็ตามนั้นแหละ แต่เรามาด้วยความรักนะและความอดทนนะอุ้ยความรักต้องอดทนนานแต่ว่าเขาจะไม่ทนนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยพูดจาไม่รู้เรื่องเนี่ยบางทีก็ เป็นปัญหาใหญ่นะเขาก็อาจจะทิ้งเราไปเลยเทเลยไม่เอาเลยเพราะว่า มันลำบากกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เรื่องที่5นะเรื่อง ระยะทางเนาะที่มันไม่เคยมาอยู่ด้วยกันเลยเคยแต่แบบคุยกันวิดีโอคอลนู่นนี่นั่นเนาะ อย่างแน่นอนเนาะ ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คนไม่ต้องพิสูจน์หรอกมันก็หายแลบไปเลยเขาก็ไปหาคนใหม่คนที่มาหาเขาคนที่ ง่ายคนที่ไปมาหาสู่สะดวกมากกว่านะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะเรื่อง เวลาระยะห่างเนาะเรื่องต่อไปก็เรื่องของ เป้าหมายการใช้ชีวิตเนาะก็คือจุดมุ่งหมายที่อาจจะแตกต่างกันเขาอาจจะมีจุดมุ่งหมายอยากจะเป็น เจ้าของบริษัทอยากจะเปิดบริษัทใหญ่แต่เราเนี่ย อาจจะอยากจะมาแค่ใช้ชีวิตแบบฉันก็ทำงานสบายๆเป็นแม่บ้าน ทำงานร้านอาหารทำงาน นวดหรือทำอะไรที่เราตั้งใจเอาไว้คือจุดมุ่งหมายมันก็แตกต่างกันอันนี้เขาก็เห็นความ แตกต่างกันเขาก็อาจจะเปิด ตูดหายไปเลยนะอันนี้ก็หายไปจริงๆนะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปก็เรื่องความเชื่อใจเนาะอันนี้ก็บางคนก็ขี้หึงหวงนะเอามาแล้วก็ไม่เชื่อใจติด กล้องวงจรนู่นนี่นั่นเยอะแยะกลัวจะไปมี ผู้ชายคนอื่นนู่นนี่นั่นนะ สักพักหนึ่งก็ เรียกว่างอนเงินก็หายไปเลยทั้งที่เราเองอาจจะไม่ได้มีการ เรียกว่าอะไรนะพูดว่ามันคืออะไรเนาะแต่เขาก็อาจจะหายไปเลยหรืออะไรอย่างนี้ก็มีนะอันนี้ก็จงระวังด้วยนะคะแล้วก็ เรื่องที่8นะเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของมือที่3เนาะอุ้ย นะคะ บางครั้งเราก็อาจจะมีแฟน อยู่ ต่างประเทศแต่บางครั้งเราอยู่ที่เมืองไทยเราอาจจะมีกุ๊กมีกิ๊กมีอะไรอย่างนี้เขาอาจจะจับดงจับได้หรือมีระแคะระคายอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะ หายไปเลยโดยที่ไม่บอกไม่กล่าวคิดเอาเองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จงระวังด้วยนะ เรื่องสุดท้ายอันนี้สำคัญมาก เราไลฟ์สดไปแล้วแหละแต่ว่าเราอยากจะมาพูดคลิปสั้นๆเนาะก็คือเรื่อง เขาหมดรัก สำหรับเรื่องที่3ก็คือเรื่องเขาหมดรักเราแล้วโอ้ยเรื่องสุดท้ายก็คือเขาหมดรักเราแล้ว อันนี้ก็คือจบเลยนะไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ ถึงจะมีเงินทองเยอะแยะก็ไม่สามารถแก้ไขได้ เพราะเขา หมดรักแล้วก็เขาไม่ผิดนะ เราก็ต้องไปแต่โดยดีนะ จะไปฉุดกระชากรั้งเขาเอาไว้ ไม่มีทางอะคุณจะคบเขา10 ปี 20 ปี 30 ปี ถ้าเขาหมดรักแล้วเนี่ย เขาก็เทไปเลยนะ เขาไม่รู้สึกผิดอะไรนะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ก็ไม่รักแล้วอยู่ไปเพื่อ แต่เราเนี่ยแบบเอ้ยอยู่กันมาตั้งนานมันน่าจะมีเรียกว่าความผูกพันไหมมี ช่วยเหลือกันมาตั้งแต่เริ่มต้น ชาวต่างชาติไม่มีนะคำเดียวเลย หมดรัก ฟ้องหย่าจบ ชีวิตมีแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่เรามาสรุปเนี่ยก็คือเหตุผลที่เขาอยู่ดีๆก็หายไปนะ สรุปย่อๆ เร็วๆ สั้นๆนะหนึ่งก็คือเรื่องเงินเนาะจะพูดเรื่องสินสอดอะไรก็ต้องระวังระมัดระวังคำพูดด้วยนะสองเรื่อง เขาต้องการแค่เป็นgirlfriend ก็คือเพื่อนร่วมนอนเพื่อนแค่เพื่อนนะไม่ใช่คนที่จะมาแต่งงานด้วยนะ อันที่สามก็เรื่องของความแตกต่าง อาจจะเป็นเรื่อง รวยเกินไปเนาะเรื่องการศึกษาด้วย หรืออะไรอย่างนี้ด้วยเขาก็จะดูด้วยนะก็ดูแล้วมันดูแบบ การศึกษาก็ไม่มีทำงานก็คือเขาก็อาจจะเทเราไปเลยเนาะอันนี้ก็เป็นบางคนนะเราไม่ได้เหมารวมนะแต่พูดถึงรวมๆเนาะอันที่สี่ก็คือเรื่องภาษานะคะเพราะเรื่องภาษานี่สำคัญมากๆเลยถ้า1 ปีแรกนี่ก็เกือบจะทะเลาะกันตายเรื่องภาษานะพูดจาไม่รู้เรื่อง อันนี้นะก็ต้องอดทนอีกนะแล้วก็เรื่อง ต่อไปเรื่องที่5ระยะทางก็คือมันห่างไกลกันเราก็ไม่ได้สัมพันธ์กันได้แต่พูด ทางโซเชียลแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เขาก็อาจจะ หายไปเลยเนาะอันที่6ก็เรื่องของ เป้าหมายที่แตกต่างกันเนาะเขาอาจจะอยากจะเปิดเป็นเจ้าของบริษัทผู้จัดการแต่เรามาปุ๊บเราจะมาเป็นแม่บ้าน งานทำความสะอาดงาน ทำครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่จูนกันทำให้เขารู้สึกแบบ มันไม่ได้เชิดหน้าชูตาของเขา ทำให้เขาแบบรู้สึกภูมิใจในตัวเราหรืออะไรเงี้ยเขาก็อาจจะเทเราได้เนาะพูดถึงบางคนเนาะบางคนก็ถ้ารักแล้วรักเลยนะ แล้วก็เรื่องที่7ความเชื่อใจกันเนาะบางคนก็อู้ระหวาดระแวงระวง อะไรอย่างเงี้ยนะก็อยู่ดีๆก็หายหัวไปลิบไปเลยเนาะ เรื่องที่8ก็คือเรื่องมือที่3นะคะก็ต้องระวังด้วยนะเรื่องที่9ก็คือ ผมไม่รักคุณแล้วแยกทางค่ะ convert ทางใครทางมันแล้วเด้อ คลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย Tschüss บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ